สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามมาอยู่ เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทักนะ เอ่อ เราจะทำคลิปพิเศษนะคะในช่วงนี้นะเป็นการเว้นวรรคจากการทำนายนะคะ นะเป็นการเสี่ยงทายอธิษฐานตั้งจิต นะ ในการที่จะเลือกกองไพ่นะแต่ละกองหนึ่งกองที่สองกองที่สาม ในเรื่องราวที่เราจะตั้งหัวข้อกัน นะคะ การทำนายดวงก็จะทำให้เหมือนเดิมนะคะแต่ช่วงนี้พักสักระยะหนึ่งนะยังไม่พร้อมที่จะทำนายดวงชะตาให้ นะคะขอบอกท่านสมาชิกใหม่นะคะหรือท่านสมาชิกนะทุกๆท่านนะเดี๋ยวเราจะมีการทำนายดวงคาดการณ์ปีให้ในเร็วๆนี้ นะคาดการณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของ สิบสอง นักษัตริย์ สิบสอง ราศีแล้วก็คนทั้งเจ็ดวันนะอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะคะโดยเฉพาะท่านสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ นะอ่ะทีนี้เราก็มา เสี่ยงทายกัน ในการเลือกกองไพ่นะ ในคราวนี้เราจะมาตั้งหัวข้อ หัวข้ออะไร เเขามีคนอื่นไหมนอกจากตัวคุณ อืมนะ คุณตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงคนคนนั้นนะคะว่า เขาจะมีคนอื่นไหมนอกจากคุณน่ะเออ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคุณคุณกำหนดไปเลยกองที่หนึ่งคนนี้ในกอได้ขอนางกอ คนอ่ากองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามกองที่หนึ่งใคร กองที่สองใครกองที่สามใครคุณก็ นะตั้งจิตอธิษฐานคุณจะ เลือกคนเดียวก็ได้ ถ้าคุณแน่วแน่อยู่กับคนเดียวคุณก็เลือกคนเดียว นะคะ หรือใครมีสองคนคุณก็เสี่ยงทายดูก็แล้วกันแต่ไม่เกินสามคนนะคะ นะนึกถึงคนคนนั้นว่าเขามีคนอื่นไหมนอกจากตัวคุณนะ ตั้งจิตอธิษฐานแน่วแน่อยู่ที่แรงศรัทธาของคุณนะ นะคะกองที่หนึ่งดาวสองดวงเล็กกองที่สองดาวใหญ่กองที่สามกุหลาบขาวนะดูเพลิดเพลินนะคะอย่าเคร่งเครียด ไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนก็ตามอย่าเคร่งเครียดกับการทำนายนะคะ อ่ะ เลือก ตั้งจิตอธิษฐานเลือกนะขยับมาใกล้ๆหน่อยอืม อ่ะเลือกเสร็จแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เขามีคนอื่นไหมนอกจากคุณอ่ะพูดง่ายๆคือนอกใจคุณไหมหรือมีใครไหมอะไรประมาณนี้นะคะ อืมแต่คำว่านอกใจก็คือมันแรงไปเอาแค่ว่าเขามีคนอื่นไหมนะคะ อืม โอ้เขาไม่มีนะคะเขารู้สึกว่ายังประคับประคองตัวคุณอยู่ยังรักมากอยู่นะ ยังเป็นมิตรภาพที่ดีถ้าใครเป็นเพื่อนกันเนี่ยนะ อ่าหรือมีปัญหาก็ยังประคับประคองความรู้สึก ควบคุมอารมณ์ได้อยู่นะคะ บางท่านอาจกำลังมีบุตรด้วยซ้ำไปนะถ้ามองในลักษณะของความรักหรือบางท่านอาจจะคบ หรือบางท่านอาจกำลังจะแบบว่าคือไม่มีปัญหานะว่างั้นเถอะดีอ่ะอ่ะไม่มีคนอื่น มีแต่คุณนั่นแหละ นะคะที่เป็นทั้ง แก้วตาดวงใจเออ นะคะอันเนี้ยแล้วแต่การอ่านไพ่ของแต่ละคนนะคะการทำนายแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เขาทนุถนอมคุณยังกับแก้วตาดวงใจเขา ไม่มีใคร นะบางดีดีไม่ดีบางทีไม่ว่าตัวคุณหรือตัวเขาก็กำลังจะ คือคือมีความสุขอะ อ่านะคะ น่ะเห็นไหมยังมั่นคงนะ เพราะว่าเวลามีปัญหาเขาก็จะแบบว่า นึกถึงเรื่องราวต่างๆอ่า มันทำให้แบบว่า ไปจากกันไม่ได้ไอ้ความดีหรือว่า อดีตที่ผ่านมาอะไรต่างๆเนี่ย มันยังมีความดีให้กันและกันมันยังช่วยเหลือมันยังดูแลกันอยู่อ่ะเออ ไม่ว่าคุณจะมองในรูปแบบของคนรักหรือมองในรูปแบบของเพื่อนก็ได้ นะ ดีอยู่นะคะกองนี้รู้สึกว่ายังทนุถนอมกันอยู่นะคะ อันนี้ดีมากเลยไม่มีนะ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากสำหรับกองที่หนึ่งคนเลือก นะคะ เนี่ย อะไรก็ดีไปหมดช่วงนี้นะเราจะมาทำนายตั้งแต่นี้ไปนะจนถึงธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่นะ หลังจากนั้นนะ ถ้าสะดวกมีเวลาว่างก็จะทำให้ใหม่นะคะ อ่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ เขามีคนอื่นไหมนอกจากคุณนะเออ วันนี้ก็ดีมากเลยเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งคนรัก นะบางคนนะครอบครองกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้วด้วยแต่ต้อง เอ่อ ระมัดระวังไอ้ความเป็นเด็กของคนเนี่ยแหละจะทำให้จิตใจเขาโรเรนะประมาณนั้นดูสิ เนี่ยกำลังจะวางแผนสร้างครอบครัวด้วยกันแล้วรักครอบครัวมากด้วยนะ แล้วแบบว่าถ้าเป็นเพื่อนก็เป็นเพื่อนที่สนิทพาเข้าบ้านนั่นแหละ นะ เนี่ย คุณอย่าหวั่นไหวกับ บางสิ่งบางอย่างที่มัน หรือคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงไปคุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองในลักษณะของความเป็นเด็กนะ เออเดี๋ยวจะพูดกลับกันให้ ตัวเขาก็อาจจะ อาจจะมีหวั่นไหวบ้างแต่ก็ไม่ไปไหนนะเพราะว่าหวั่นไหวในลักษณะที่บางครั้งคุณก็เอาแต่ใจตัวเองบางครั้งก็ไม่รู้เรื่องเป็นเด็กๆแต่ก็ รักกันแล้วก็เป็น มิตรภาพที่ดีต่อกันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเป็นทั้งคู่คิดคู่หูคู่รักที่ดีต่อกันด้วยบางท่านอยู่ด้วยกันหรือครอบครองกันแล้วด้วยเนี่ย บางท่านพาเข้าบ้านหรืออยู่ด้วยกันหรือวางแผนที่จะสร้างครอบครัวด้วยกันแล้วเนี่ย เปิดเผยตัวด้วยอยู่ด้วยกันและบางคนนะหรือแบบ ครอบครองกันน่ะ อยู่ด้วยกันน่ะ เราใช้คำว่าครอบครอง ถ้าไม่ได้แบบว่า เอ่อ อยู่ด้วยกันแบบยังไม่ได้แต่งงานอะไรแบบนี้ แต่ก็มีความคิดวางแผนที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันหรือแต่งงานกันนะ แต่ไอ้ที่ทำให้เขาหวั่นไหวไปก็เพราะความไอ้เนี่ย ความมีทิฐิความเป็นนิสัยเด็กๆของคุณแบบคนไร้เหตุผล เออ เพราะฉะนั้นคุณต้องมีเหตุผลนะ เพราะใจเขากำลังแบบเหมือนกับ แต่ก็ไม่ไปไหนอยู่ดีแหละ แต่มันแค่คิดน่ะ มันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มันสะดุดในปัญหาของข้อที่สองนี่ก็คือความเป็นเด็กของคุณ คือการมีพูดจาไม่รู้เรื่องอะไรประมาณนี้นะ หรือความมีทิฐิเกินไปเนี่ยต้องลดลงนะ แต่อย่างไรก็ตามเขาก็ยังมีคุณอยู่ นะ ไม่ว่าเป็นกองที่หนึ่งกองที่สองเนี่ยก็ยังมีอยู่นะ ไม่มี ไม่มีใครว่างั้นเถอะ แต่ก็เกือบๆนะ ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองแล้วเนี่ย อ่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สามดูขยับมาหน่อยหนึ่งนะ เดี๋ยวมองไม่เห็นไพ่ อืม ปุ๊บ อืม เขาเครียดกับสิ่งที่คุณเป็นน่ะ รู้สึกคุณจะข่มเหงเขาเกินไปนะ อืม คุณจะข่มเหงเขาเกินไป ทำให้เขาเกิดความเครียดนะ อ่า นะคะ อืม มีอิทธิพลเหนือกับเขามากเลยนะคุณน่ะ แต่เขาก็ยังรักไม่ไปไหน เพราะว่าอดทนน่ะ เออ เพราะว่ายังรักแล้วก็อดทนเนี่ย รักมากด้วย ถึงคุณจะข่มเหงเขายังไง เขาจะเครียดยังไง เขาก็ยัง อดทนอยู่ด้วย เพราะว่าอดทนที่จะรัก อด อดทนที่จะ เก็บความรู้สึกนี้ไว้ แต่คุณต้องระมัดระวัง คุณต้องเปลี่ยนตัวเองนะคะ เพราะว่าคุณข่มเขาเกินไป คุณข่มเหงเขาเกินไป คุณมีอิทธิพลเหนือเขาเกินไป ถือว่าคุณเป็นต่อ คุณจะทำอย่างไรกับเขาก็ไม่ได้ เออ คุณจะทำอย่างไรกับเขาก็ได้ ไม่ใช่นะ คนเรามันมีขีดจำกัด นะ ความอดทนเขาสูงมากเลยตอนนี้ แต่ด้วยความที่เขารักมาก แต่เขาจะเครียดมากเหมือนกันนะ เออ อ่า แต่ก็บางทีก็ อ่ะ อดทนไป อ่า เอามันเรื่องเล็กๆน้อยๆ เขาจะมองอย่างนั้นไง แต่ในเมื่อมันสะสมมากเกินไปมันก็นะ อ่า ตอนนี้ยังไม่มีหรอก เขาไม่มีใครหรอก แต่ว่า มันเป็นสถานการณ์ที่มันค่อนข้างจะ เครียดเหมือนกันตัวเขาอะ อ่า เพราะคุณมีอิทธิพลเหนือกว่าเขา แล้วก็ เอ่อ เกิดแรงกดดันในลักษณะที่ข่มเขา เออ มีอำนาจเหนือกว่าเขา เพราะคุณน่ะเป็นต่อเขารัก อ่า เขาอดทนคุณได้ว่างั้นเถอะ อ่า ในช่วงนี้ไปจะถึงธันวาคมนะ เพราะนั้นเรารู้แบบนี้แล้วว่าเขาเครียดเรื่องคุณมากเลย เรื่องการข่มคุณเนี่ย เรื่องการที่คุณข่มเขาหรือมีอิทธิพลเหนือกว่าเขา เขาอาจจะด้อยกว่าคุณ นะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องพยายามปรับปรับเปลี่ยนตัวเอง อย่าให้เขามี อ่า ปมด้อยในใจในลักษณะการที่แบบด้อยกว่าคุณ คุณข่มเขามากเกินไป เพราะฉะนั้นความอดทนเขาเนี่ย สูงมากเลยเนี่ย แต่เมื่อไหร่ถ้าเกิดหมดความอดทนมันก็ นะ ก็ไม่แน่ คุณก็ต้องระมัดระวังหรือต้องเปลี่ยนตัวเองนะคะ สิ่งที่ดีที่สุดนะ นะเขาคงประมาณนี้นะคะสำหรับสถานการณ์เขามีคนอื่นไหมนอกจากคุณ หรือเขานอกใจคุณไหมอะไรประมาณนี้ สรุปยังไม่มี ยังไม่มีสักกองนะแต่กองที่สองนี่อาจจะโลเลอยู่บ้างแต่ก็ไม่มี นะ อ่ายังยังหวั่นไหวอยู่บ้างแต่ก็ไม่มีเพราะความเอาแต่ใจตัวเองนี่แหละต้องแก้ไขนะข้อสองส่วนข้อที่สามไอ้ความข่มเขาหรือคุณอาจจะมีดีกว่าเขาอะหน้าที่การงานฐานะการศึกษาอะไรประมาณนี้หรือ เขาอาจจะรักคุณมากอะไรประมาณนี้เขาก็เลยต้องอดทนเพราะนั้น คุณต้องพยายามปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองคุณอาจจะไม่รู้ตัวว่าอะไรบ้าง อาจจะทำตัวเหมือนกับ ข่มเขาอะไรประมาณนี้นะอย่าด้อยอย่าอย่าใช้คำว่าด้อยค่าเลยมันไม่ใช่คือบางสิ่งบางอย่างคำพูดคำจาเราอาจจะไม่รู้ตัว ว่าคำพูดของเราหรือการกระทำของเราเป็นการ ข่มเขาหรืออะไรประมาณนี้นะคะมันเป็นอย่างนั้นแต่ก็ถือว่ายังไม่มีใคร นะแต่ก็ถือว่าอันนี้อดทนสูงอันนี้อาจจะวอกแวกอยู่บ้างแต่ก็ยังไม่ไปไหน ต้องลดปรับเปลี่ยนแต่อันนี้ก็ถือว่าดีมากเพราะว่ายังมีความดีอดีตต่างๆคือความดีของตัวคุณนั่นแหละบางคนนะอาจดีไม่ดีอาจจะกำลังแบบ มีบุตรหรือกำลังจะสร้างครอบครัวด้วยกันอะไรประมาณนี้เขายังทนุถนอมยังก็โอ้โหรักมากยังกับแก้วตาดวงใจนะกองที่หนึ่ง นะกองที่สามนี่ก็รักมาก ความรักความเสน่หาในตัวเนี่ยในตัวคุณนี่มากเลยแหละ นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันครอบครองแล้วก็ยังรักอยู่อ่า โอเคนะคะก็ เป็นการเสี่ยงทายด้วยตัวคุณเองนะคะอย่า เคร่งเครียดกับการทำนายนะดูเพลิดเพลินสนุกสนุกกันไป นะคะเดี๋ยวจะมีการทำนายดวงชะตาให้เหมือนเดิมนะคะ โอเคนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีค่ะ